ราศีสิงห์เนี่ยเพราะเป็นเจ้าป่า
ครับ
คุณเห็นไหมว่าสภาวะคุณเนี่ยในปีสองพันห้าร้อยหกสิบ หกสิบ หกสิบหก หกสิบเจ็ด
ครับ
ที่เนี่ยพศอะไรเนี่ย
พอสีหกหก
หกหก
นะฮะ เสาเพ่งเล็งลัก
คุณเห็นไหมว่าสภาวะคุณเนี่ยปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกมันมีอะไรอยู่เนี่ย
มีอุบาทอยู่
กรมการปกครองเนี่ยมามาที่หน้าบ้านคุณเนี่ยแปะที่หน้าบ้านไว้คำว่าอุบาท
ครับ
ประเด็นที่หนึ่ง
อุบาทแปลว่าอะไร
อุบาทแปลว่าความร้ายกาจ ต่างๆการถูกข่มขู่การถูกหักหลังการถูกแม็กเม
อืม
สิ่งที่ไม่เป็นไปตามที่เจ้าชะตาต้องการ
คิดอะไรไว้ไม่ประสบความความความสำเร็จตามนั้น
อ่านี่นะลักษณะนี้คล้ายๆอย่างนี้
ครับ
เป็นประเด็นที่หนึ่ง ประเด็นที่สองเนี่ยมันมีดาวเสาร์จะนี่มาอยู่เล็งกับคุณ
ครับ
เสาร์เพ่งเล็งรักแล้วอสุรา
ฮะ
นะฮะเป็นทิทุบาทมีจุดเสื่อม
อืม
นะมีจุดเสื่อมเรื่องอะไรเรื่องคู่ครองเรื่องเกี่ยวกับคนรัก แล้วก็ ในรอบเดือนพฤศจิกายนเดือนธันวาคมเนี่ย
ฮะ
เคยไหมว่าเวลาดาวอาทิตย์ตั้งแต่นี้เป็นต้นไปเวลาเดินอยู่แถบนี้
เสียหายตลอดอะ
แถบนี้มันเป็นเขาเรียกว่ามันมันมันคุณภาพไม่มีไม่มีกำลัง
ครับ ครับ
ราศีสิงห์นี่ผมมีผู้กำกับอยู่คนหนึ่ง
ครับ
นะผู้กำกับอยุธยา นะเนี่ยเป็นไง เนี่ย จะไปทำไมเรื่องอาทิตย์อยู่ตรงนี้เขามีการแต่งตั้งจะได้ไหมเนี่ย
ฮะ ไม่ได้
ก็ตัวเองไม่มีคุณภาพไม่มีกำลัง
หมายถึงดาวนะอ่าตัวเขาอาจจะมีคุณภาพครับ
เอาไปถึงดาวดาวอาทิตย์เนี่ยดาวอาทิตย์ไงดาวอาทิตย์ไปอยู่เรือนจะดับด้วย
ครับ
นะ ก็ ก็แล้วก็อุบัติด้วยไหม
อุบาทอีก
เพราะฉะนั้นเจ้าชะตาเนี่ยไม่มีกำลัง นะครับ
แต่เสาธงชัยเล็งมันจะดีไหม
อ่า อับก็เสาธงชัยเล็ง
เออ
เสาคำว่าเสาธงชัยเล็งนี่นะ
ครับ
ต้องแยกพูด
อ่า
นะครับแยกถ้าเรื่องคู่ครองเรื่องเรื่องอะไรต่างๆตัวเนี้ยเรื่องไอ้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 
หุ้นส่วน
ไอ้เรื่องส่วนดี
อ่า
ทำไม คุณส่วนใหญ่
อ่า
คุณส่วนนี้เป็นระดับไหนเนี่ย ระดับอธิบดี
ธงชัย อ๋อเหรอ
อ้าวเป็นอธิบดีพุทธธงชัย
พุทธธงชัยอ๋อ
อ่า คุณส่วนนี้ระดับอธิบดีใหญ่โตระดับอธิบดีไม่ธรรมดา
ครับ ครับ อ่า
นี่นะ แล้วก็เดี๋ยวมันจะไม่มีผลตอนไหน
ตอนที่
เดี๋ยวอาทิตย์ตัวเนี้ยมันจะเข้ามาตรงนี้
ทับตรงนั้นนะนะคู่ธาตุไฟนะ
นี่มันจะคู่ธาตุไฟแล้ว
อ่า
คุณจะเห็นเลยว่ามันได้ผลจริงว่าเฮ้ยเพื่อนคุณนี่ไม่ไม่ไม่ธรรมดาเว้ย
อ่า
ระดับอธิบดีเว้ยนี่
แปลว่าจริงๆตัวเองไม่ดีแต่ได้เพื่อนดีเข้ามาช่วย
อ่า อ่านี่ในส่วนดีเพราะฉะนั้นนี่เห็นไหมว่าการเดินของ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 ดวงดาวเนี่ย
อ๋อ ฮะ
เวลาตั้งแต่นี้มาตั้งแต่กันยายนลงมาเนี่ยจนถึงพฤศจิกายนเนี่ยคุณจะไม่มีกำลังเลย
ครับ ฮะ
คุณจะไม่มีกำลังเนี่ยไอ้ตรงนี้เขาเรียกภาคกลางวันไอ้ตรงนี้ภาคกลางคืน
ครับ ไปมีกำลังตอนภาคกลางคืน
อ่าเพราะฉะนั้นนี่เห็นไหมว่าอาทิตย์มาอยู่ตรงเนี้ย นะ
ฮะ
มาอยู่ตรงเนี่ยวันที่สิบหก
เริ่มดีขึ้น
สิบหกธันวาคม
ครับ
ถึงที่หกมกราคม
ครับ
ประมาณนี้
ฮะ
คุณมีกำลัง นี่
รอแค่สิบหก
อ่าเนี่ยคุณจะมีกำลังคุณจะไปเจอพระพุทธคุณจะมีการเจรจา
ฮะ
อ่าเรื่องเกี่ยวกับล่าผลประโยชน์เรื่องเกี่ยวกับสิ่งใหม่ๆที่จะต้องไปดำเนินการเรื่องต่างๆตัวนี้โดยเฉพาะเรื่องเกี่ยวกับความสำเร็จอะไรสักอย่างหนึ่งด้วยนี่ก็เรื่องความสำเร็จ
ครับ สิบหกธันวาเนี่ยมีความสำเร็จแล้ว
อ่า อ่า
คู่ธาตุไฟ
อ่านะครับอ่าโอเคงั้น
นี่ ครับ
ดาวการงานเมื่อไหร่
ยี่สิบห้าธันยี่สิบห้าพฤศจิกยี่สิบห้าธันวา
ดาวการงานเนี่ย
อยู่ตรงนี้ดีนะ
อ่าอยู่ดาวการงานอยู่ตรงนี้สุขสามจะเจริญยิ่งยศแห่หากว่าต่ำต้อยยศนั้นสงบ
อ่าก็นี่แหละอุดมเกณฑ์
นะ นะ
ตั้งแต่วันที่สามสิบต้องมีตั้งแต่วันที่สามสิบพฤศจิกาไปปฐมเกณฑ์
ก็มีความหอมนะ อ่าปฐมเกม ปฐมเกม ก็ถือว่าดี
ครับ
ไม่ได้เสียหายอะไร
ฮะ
งานก็ยังได้โชคได้อะไรต่างมีผู้ใหญ่อยู่อะไรยังมีการสงเคราะห์สนับสนุนอยู่
อย่า ตั้งแต่วันที่สามสิบสิงหาเอ่อสามสิบพฤศจิกายน
อ่า อ่า
คนราศีสิงห์ที่ แบบเหมือนกับถูกกดถูกคีถูกข่มเหงเนี่ย
อ่า อ่า
พอวันที่สามสิบนะคืนวันที่สามสิบผ่านไปปุ๊บเนี่ย
อ่า
กลายเป็นตัวเองเนื้อหอมขึ้นมาทันทีเลยนะ
อ่า อ่า
อ่า
แล้วก็งานนั้นจะมีได้รับการอนุเคราะห์จากผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยอะไรด้วยนะครับงานตัวนี้ก็ถือว่าดีแล้วยกย้ายเมื่อไหร่
อ่า ครับ ย้ายไปวันที่ยี่สิบห้า
เวลายี่สิบห้าไปแล้ว
ฮะ
ดาวการงานเนี่ย
ครับ
ได้คู่สีติธาตุป่ะ
ได้อสีติธาตุวันที่ยี่สิบแปด
เออ ยี่สิบแปดเนี่ยดาวการงานเนี่ย
นอนรออยู่สามวัน
เพราะฉะนั้นดาวการงานนี่ตั้งแต่วันที่
ยี่สิบแปดพฤศจิกาไอ้ยี่สิบแปดธันวาคม
ยี่สิบแปดธันวาคมแต่จริงๆแล้วมันได้ตั้งแต่วันที่สิบหก
ครับ ได้สิบหกมาแล้วนะ
อ่าตั้งแต่สิบหกไปเป็นต้นไปเพราะฉะนั้นดาวการงานนี่ ก็ตั้งแต่วันที่สิบหกเป็นต้นไป
ครับ
นะระยะนี้ถือว่าดีตัวเองมีกำลัง
คน คนเนี่ยเข้ามาช่วยเหลือได้เนี่ย
อ่า
นะตั้งแต่วันที่สามสิบพฤศจิกา
ครับ อ่า
แล้วพอสิบหกเนี่ยงานเริ่มดี
ครับ
นะครับแล้วพอยี่ ยี่สิบแปดเนี่ยดีทวีอ่าดีทวีคูณ
ครับ โดยเฉพาะเรื่องอะไร ดีโดยเฉพาะเรื่องเกี่ยวกับการเงิน
เรื่องเงิน ครับการเงินจะไม่ไม่ติดขัดละ
อ่า อ่าแต่เงินเนี่ยก็ยังบ่จี้อยู่
อ่าแต่ว่ามีเครดิตเพิ่มขึ้น
ไปอยู่ อ่าบิ๊กอันก็ดีขึ้นหน่อยเพราะจันดับตัวนี้
ดีขึ้นหน่อย ครับ
เห็นไหมที่ผ่านมาสองเดือนเนี่ย คุณดูเดี๋ยวคุณมีตังค์ที่ไหน
ฮะ
คุณไม่มีตังค์
มีตังค์ที่เจ้าหนี้ไง
เออไม่มีเงินไม่มีทองนะครับอันนี้หน้าซีดเซียว
ครับ ครับ
นี่หน้าซีดเซียวเห็นไหมครับราศีสิงห์หน้าซีดเซียวนะ
ครับ
อ่าอ่าก็เนี่ยอย่างที่บอกให้ฟังว่า เรายังไม่มีกำลังตัวเราต้องรอวันที่สิบหกไปแล้วเราถึงจะเริ่มมีกำลัง
ครับ ครับ
แล้วก็ ดาวการงานเนี่ยอย่างที่บอกให้ฟังว่าเป็นไงคุณต้องรอเป็นจังหวะจังหวะไป
ก็เป็นจังหวะ
นะครับอันนี้นะฮะอ่าอันนี้เพราะตัวเองยังเสียหายอยู่
ฮะ ก็ เพราะมันจะมันอยู่อุบาทอะแต่ก็โชคดีนะที่ธงชัยมะเร็ง
นี่ก็ ครับรู้ป่ะ
นะแต่เดี๋ยวพอสิบพอเมษาไปแล้วไม่ธงชัยนี่สิ
หุ้นส่วนเนี่ยหุ้นส่วนเนี่ยที่ว่าเป็นเพื่อนเก่านะ
อ่า
ที่ว่าเป็นนักเลงเก่าอ่ะ
ครับ
ใหญ่เพื่อนเพื่อนนี่ใหญ่เพื่อนใหญ่
ใหญ่จริงนะ เพื่อนใหญ่
เพื่อนระดับอธิบดีใหญ่ไหมเราหรือเปล่าผมไม่ทราบหรอกครับ
ไม่รู้ว่าเป็นใครแหละแต่ว่าช่วยได้เยอะ
อ่า อ่าระดับอธิบดีนะครับอันนี้
อ่า นะ
อ่า
ก็ได้จนถึงสงกรานต์นะได้จนถึงสงกรานต์
อ่า อ่าเอาหน่อยสิอ่าอ่า
เอาอ่านซะหน่อย